แม่แม่ไหวปะเนี่ยแม่กามินแม่ไม่ไหวแล้ว
ไหว ต้อง
ไหวค่ะไหว
สักเพลงค่ะสักเพลงค่ะ
กามินชวนแม่เต้นหน่อยแม่ไม่ไหวแล้ว
ฮะ
Dance
Belly dance.
ไม่ได้เต้นไม่ไหวแล้ว
แม่ลี
ไม่ใช่เบลลี่ แม่ลี แม่ลี
กางเกงที่กามินใส่ตัวละ 89 บาทนะคะเพื่อนๆ F เนาะตะกร้าท้าย
ต้องเติม
แม่ลี student you teacher
โอเค 이 춤이 뭐였지?
เออไป
멜리 you can do it.
ไปค่ะแม่ไปได้ค่ะแม่
กำลังคิดว่าอันนี้เพลง
이게 뭐야? 무슨 춤인지 까먹었어.
เพลงอื่นไหมโอ้
멜리
แม่ลีทำตามเร็ว
ตามโอเคโอเค
아니
เตรียมนะแม่
하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 하나 둘 셋 넷 다섯 여섯
แม่แข่งคนละมาแล้วมาแล้วจังหวะมาแล้วแม่
One two three four. 오케 오케 오케. นี่มันท่าพี่
เฮ้ยท่าพี่พีทนี่หว่าพี่พีแก้มบุ๋มเร็วพี่แก้มบุ๋มพี่พีทเต้นโอ้ยเพลงนี้ใช่เลยเพลงนี้ใช่เลยเพลงนี้ใช่เลยขอใหม่พี่ขอโทษนะแม่ขอโทษนะแม่
ขออนุญาตให้เจ้าของท่าเต้นนะคะ
โอเค
Original ค่ะอันนี้
One two three four. โอเค 하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 하나 one two three four five six seven eight. Four one here, second here. Okay.
อ่า
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
กามินยังแบบพี่พีท
เอาดีๆเอาดีๆท่าพี่พีทเหมือนยืดเส้นตอนเช้าเหมือนเนี้ย
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายตอนเช้า
ออกกำลังกายอย่างเงี้ย
เออนะ
อย่างนี้เหรอ
หายง่วงจริงเลยเอามาพี่พีทมาอีกแล้ว
ไปท่าเดิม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 
พี่พีทเหมือนโดนแกล้ง
พี่ค่ะ I teaching I teaching.
อ่ะ teaching
เฮ้ยท่าใหม่โอเคเร็ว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 
ปลดล็อก
โอเคค่ะ
เพลงเดิมด้วยเพลงเดิมด้วยเพลงใหม่
Five, six, seven, eight.
เอาไม่ใช่
ไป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 
อุ้ยท่าใหม่
ท่าใหม่ ปลดล็อกท่าใหม่แล้ว
เก่งมากเก่งมากไม่เป็นไร노력하는 게 멋있어요.
ไม่เป็นไรเพราะว่าพยายามแล้ว
오케이.
พยายาม
พยายามพยายาม
โอ้ยหายง่วงนอนเลย
ว่างเลย
ขอบคุณมาก thank you
จริง
จริงไม่โกหก
When they want to dance, กามิน teaching คุณแม่คะ
อ๋อ
อ่ะแม่
I thank you you teaching I
แม่ค่ะ
dancer โอเค
เราเพิ่งกิน
อ้าวตอนนี้นะ เราก็จะบอกเลยจริง ๆ แล้วเนี่ย
กินมะขามเสร็จอ๋อ
อะไร กินมะขามเสร็จนะกินมะขามเสร็จปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ช่วยเราได้เนี่ยก็คือ ฟันเราใช่ไหม
ใช่
ฟันเราใช่ไหมแล้วตัวนี้เนี่ย เป็นยาสีฟันที่ธรรมชาติผสมเมนทอลการบูรแล้วก็ใบฝรั่ง
โอ้โห
เดี๋ยวนะ
อ๋อชื่อ
นี่เวลาพูดอย่างเงี้ย มันเรากินอะไรมาเยอะมันเหม็นอย่าเพิ่งโอ้โหสิ โอ้โหแล้วยังไม่ได้ใช้เลย
ไม่เมื่อกี้เพิ่งกินมะขามกันไป
แล้วเราก็หยิบมันอย่างนี้แค่นิดเดียว
Eat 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 eat.
กินได้เหรอคะ
ถูถู
น้ำมันมะกอกเมนทอลการบูรใบฝรั่งทำอะไรคะจบ
โอ้โห
ว้าว
หอมไหม
잠깐만 잠깐만. 왜 그러니까 그 잠깐만 상쾌한 향이다. 상쾌한
รู้สึกไหม
험 소튼 and
รู้สึกไหมอันนี้เรื่องจริง
오.
ไม่โกหก นิดเดียวอันนิดเดียวนิดเดียวโอ้โหใช้มือเลยเหรอ
ก็คือ
นิดเดียวเยอะไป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 
ใช้แค่เม็ดถั่วเขียว
เยอะไปเยอะไป เอาเยอะเยอะเอาแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
ดูน่าอร่อย
ดูนะอ่ะกามินมาพูดใกล้
Speak speak speak.
ๆว้าวไม่โกหก
โอ้โห
ทำอะไร
เป็น
ยังไง
เวอร์เกินอันนี้ทำเท่าไรคะ
โอ้ยหอมมาก ตัวนี้นะคะ
เท่าไหร่คะ
180 บาทค่ะหนึ่งหลอดตอนนี้
100อันนี้จริงๆ good
ใช้ได้นานนะเพราะว่า
Toothpaste
ใช่
โอ้โห
ใช้ได้นานเพราะว่าจริงๆแล้วใช้แค่เท่าเมล็ดถั่วเขียวนะคะ ตัวนี้
กามินชอบมาก
มีส่วนผสมของสมุนไพรนะ
นิดเดียว
โอ้ยอร่อย
อันนี้ของแม่ลี
ของแม่
อันนี้ของแม่ลีเองนะคะ เป็นยาสีฟันชื่ออะไรคะ
GB ค่ะ GB เป็นยาสีฟันที่เป็นสมุนไพร
บีเฮิร์บนะคะ
GB Herb นะคะ แล้วก็เป็นสมุนไพร
กามินแนะนำ
แม่บอกว่าไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าดีจริง
잠깐만 잠깐만 อุ้ยดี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  아니 근데 이거 좀 시간 지나면은 더 목까지 꺼 소층 꺼 소층.
เวลาผ่านไปแล้วเหมือนมันลงไปถึงที่คอแล้วก็สดชื่นถึงคอ
아 니 아니 아니 eat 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 อร่อยอร่อย but
อร่อย
stay stay 2 minute 5 minute more more ก็
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะไม่ต้อง เยอะนิดเดียว
ดีแม่
สดชื่น
โอมากโอมาก
อุ้ยดีมาก ถึงคอเลย
ทุกคน
คนติดมาก
แม่พกมาอีกไหมเนี่ยมาขายเร็ว
don't 치카 치카 only 1 minute.
เอามาให้ขายพวกหนูเร็ว
ไม่หนูรู้ใช่ไหม
จะบอกว่าหนึ่งหลอดนะ
치카 치 카가 뭐지?
ที่สุด
ใช้แค่นี้
อร่อยจริง
แปรงฟัน
แปรงฟัน
หนึ่งหลอด ใช้แปรงฟันได้หรือว่าใครที่แบบว่า
แปรงฟัน 아니
อร่อยมาก
อร่อยมาก
แล้วก็ปากหอมมาก
สวยนะคะทุกคนอร่อยมากๆจริงๆ
กามินกามิน
ใช่
Good morning ที่รักอย่างเงี้ยเอ๊ะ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 ดีไหม
เออ ระหว่างคืนแล้วก็ไว้ที่ที่นอนใช่
กามิน sleep time.
อ่ะ
May wake up.
ข้างหูเนียเนียเฮีย
Maybe Charlie think Charlie say
เอานี่กันเลย เออ
อะไรอะ
อะไรวะ
อะไรอะ
ไม่รู้เรื่องเลย
why?
วาย
เออ
เออ
แล้วเหมือนจริงๆด้วยเหมือนนะ
เอาจริงๆก็เป็นยาสีฟันที่ง่ายเอาแปรงตอนเช้าก็ได้หรือว่าพกติดตัวตลอดวันก็ได้เขาเรียกว่ายาสีฟันสมุนไพรป้องกันเฮ้ยโอ๊ยอีแซ่บ
ไม่จะบอกว่าหนึ่งหลอดนะคะหนึ่งหลอด50 กรัมใช้ได้นานเพราะว่าเราใช้แค่นี้กามินไอธรรมชาติกามิน
โอ้โห 잠깐만 잠깐만 잠깐만. 제 향이 강해서 가민 향 more more. 그래 서 못 느껴요.
อ๋อ กลิ่นกามินก็มีกลิ่นแรงเหมือนกัน
저 지금 온몸이 상쾌한 느낌이에요.
เหมือนทั้งตัวตอนนี้คือเป็นกลิ่นเนี้ยค่ะกลิ่นยาสีฟันตัวเนี้ย
ทุกคนได้กลิ่นไหมคะ
อ้าวเบส
คืออะไรตกลงดี
เอาเบสดีหมายถึงว่ามันแบบมันคงเย็นเย็นมันเย็นมันเย็นไปทั้งปากเลย
โอ้ยพี่ปั้นเป็นลมละ ไม่ใช่ไม่ใช่
네, 아니
อ่ะ กลิ่นมันชัด
bath랑 피산 느껴봤으면 좋겠어 서.
ได้ กลิ่นไหมคะฝั่งเนี้ยได้กลิ่นไหมฝั่ง
มันไม่ได้มาแต่กลิ่นนะคะ
แม่ชอบแน่
มันไม่ได้มาแต่กลิ่นนะคะ
แม่ชอบแน่
가민 today,
พี่เปิ้ล
가민 today.
เช็ด
พี่ปั้นเช็ดหน้าเลยกามินกา
Don't 치카 치카.
สั่งเลยมีจะไม่แปรงฟันนะ
มิน
ทิชชู่
สั่งเลยแม่แม่ชอบแน่
ทิชชู่ ไอ้เหี้ยเนี่ย
สดชื่น
จะบอกว่ามันเย็นมาก
สดชื่น
สดชื่นจริงๆ
ตอนเนี้ยพูดตรงๆนะคะ ทุกคนทาที่ฟันอ่ะแต่ตอนนี้เย็นยันเหงือกเลย เรื่องจริง
แล้วตกลงดีแล้วไม่ดีล่ะ
ดี
อ๋อ
กด
มันดีแม่มันดูสดชื่นมาก คือมันเย็นไปยันเหงือกแล้วมันรู้สึกสะ
ใช่
แต่เราต้องใช้นิดเดียวนะไม่ต้องใช้เยอะ
อาดปากคือมันสะอาดมากแค่นิดเดียวนะแม่เนาะ
มันหอม
แค่นิดเดียวถ้าเมล็ดถั่วเขียวเลยค่ะ
นี่ค่ะเมื่อกี้คือเท่าเมล็ดถั่วเขียวจริงๆอ่ะมันยังแบบ
ใช่แล้วคิดดูว่าหนึ่งหลอด 180 บาท